แล้วอันนี้คือบันทึกตามที่โจทย์สั่งก็คือ รับชำระหนี้จ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ก็เดบิตเจ้าหนี้เครดิตเงินสดและมีค่าใช้จ่าย2ตัวนะคะและทุกปีที่มีการขายได้ก็จะต้องทำการปิดบัญชี ขายผ่อนชำระตัวที่เราขายได้คือ 320,000 ต้นทุนคือ 240,000 อัตรากำไรขั้นต้นโจทย์บอกมา 25% นะคะ แล้วเราก็รับรู้กำไรที่เกิดขึ้นแล้ว ของ3กรณี คือปี x1 x2 x3 ถามว่ากำไรที่เกิดขึ้นแล้วตรงเนี้ย 105,780 มาจากไหน แล้วกำไรที่เกิดขึ้นแล้วนี่คือปิดนี่ค่ะวิธีการคิด ถ้าเราแยกตามปีพศก็จะต้องมี x1 x1 x2 x3 รวมกันเป็น 105,780 นะคะ ส่วนกำไรรอตัดที่โจทย์สั่งให้หาก็คือเฉพาะลูกหนี้ที่เหลืออยู่นะคะ มีแค่นี้แหละข้อ2จบข่าวแล้ว รอตัดนี่คือเงินที่ยังเก็บตังค์ไม่ได้นะคะ ปี x3 ก็เหลือ 55,000 x2 ก็เหลือ 12,000 x1 ก็เหลือ 3,000 ส่วนเปอร์เซ็นต์ของ x2 กับ x1 เราคิดตั้งแต่ตอนรายการแรกแล้วนะคะที่มี 30 กับ 31% ส่วน 25% อันเนี้ยโจทย์บอกมานะคะ ถามได้นะคะ อย่าปล่อยคาใจไว้ บทที่4เราออกข้อสอบทั้งหมด3ข้อนะคะ